โคดี้กัคโป คุณย้ายมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษผิดเวลาหรือเปล่า ทางด้านของโรนัลด์คูมันครับกุนซือคนใหม่ของทีมชาติเนเธอร์แลนด์มองว่าโคดี้กัคโปย้ายมาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยย้ายมาผิดเวลาหรือว่าอาจจะข้ามมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเร็วเกินไปนะครับ เราต้องบอกเลยว่าโคดี้กัคโปเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนเป็นอย่างมากในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นี่แหละยิงไป เก้า ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์จาก สิบสี่ เกมในเอเรดิวิซีนะและยังร้อนแรงต่อเนื่องในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับยิงไป สาม ประตูจาก ห้า เกมพาประเทศเนเธอร์แลนด์ครับไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ด้วยนะครับ จากนั้นกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สมหวังนะครับคว้าตัวโคดี้กัคโปมาร่วมทีมเรียบร้อยปาหน้าแมนยูพร้อมนะครับแต่หลังจากลงเล่นให้ลิเวอร์พูลไปแล้ว หก เกมโคดี้กัคโปยังทำประตูไม่ได้รวมไปถึงแทบไม่มีผลงานที่ดีในเกมรุกเลยแล้วโรนัลด์โคมันมีโอกาสพูดถึงโคดี้กัคโปเขาบอกว่าเออโคดี้กัคโปเนี่ยลงเอยกับทีมที่กำลังทำผลงานไม่ดีถ้าคุณยิงไม่ได้หรือไม่มีความสำคัญและคุณไม่ชนะในเกมมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆโดยเฉพาะนักเตะหนุ่ม ถ้าอายุสัก ยี่สิบแปด ปีที่มีประสบการณ์มันก็คงแตกต่างออกไป ระดับของฟุตบอลอังกฤษมันสูงกว่าในเนเธอร์แลนด์อยู่แล้วแต่พวกเขายังหนุ่มยังแน่นไม่ใช่หรออย่างกราฟเวนเบิร์กที่ย้ายไปไบเยิร์นและไม่ได้ลงเล่นนั่นก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลย อันนี้ก็คือสิ่งที่โรนัลด์โคมันได้พูดถึงโคดี้กัคโปนะครับบอกว่าย้ายมาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะผิดเวลาหรือมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเร็วเกินไปนะครับตอนนี้เราต้องบอกว่าสถานการณ์ของลิเวอร์พูลเองก็ย่ำแย่สาหัสสากรรจ์มากๆครับฟอร์มของทีมนี่คือโอ้โหออกทะเลไปเลยรวมไปถึงโคดี้กัคโปตอนนี้ยังบิวอัพไม่ขึ้นนะครับไม่รู้ว่าประตูแรกของเขากับลิเวอร์พูลจะมาตอนไหนสำหรับโคดี้กัคโปก็เอาใจช่วยนะครับตอนนี้ครับมีหลายคนบอกว่าโคดี้กัคโปเนี่ยอาจจะย้ายมาที่ลิเวอร์พูลผิดเวลาก็ได้นะครับหรือมาเล่นที่อังกฤษเนี่ยเร็วเกินไปนะเพราะว่ายังปรับตัวไม่ได้เลยนะครับ ต้องมาตามแล้วว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ฝากด้วยนะครับ